ป้า จะอยู่หรือเปล่าล่ะสรุปอ่ะ
อยู่ ชีวิตจริงพระสงฆ์กำลังพูดกันเลย
อ่า ฟังนะป้าอยู่นะสรุปป้าอยู่นะครับอยู่หรือไม่อยู่ครับ
อยู่
อยู่นะครับแต่กฎระเบียบที่เนี้ยหนึ่งนะหนึ่งห้ามคุยกับผู้ชาย ไม่ไม่ฟังกฎระเบียบก่อนฟังกฎระเบียบเงียบก่อนเงียบก่อน
ไม่ พูดอย่างนี้จะตายเลย
ฟังกฎระเบียบก่อนเพราะป้ามาบำบัดผู้ชายเรื่องเรื่องผ้าไปติดผู้ชายนะ เมื่อป้าคิดจะบำบัดผู้ชายป้าก็ต้องฟังกฎระเบียบทีนี้ป้าอย่าแสดงพฤติกรรมแบบนี้ต่อหน้าผม
เฮ้ยแสดงเดี๋ยวพี่โนดมา
ป้าอย่าแสดงพฤติกรรมแบบนี้กับผม
ไม่ต้องมาสอนนะ
ผมไม่ได้สอนเพราะเมื่อกี้ป้าบอกว่าป้ายินดีอยู่ใช่ไหม
ก็บ้านที่แท้จริงของเราเนี่ย
ไม่ เมื่อกี้คุณ สูงไปแล้ว
นี่เนอะเดี๋ยวพระสงฆ์ก็บอกว่าคนแอบมันยิงพวกกันนี้
เมื่อกี้ป้าตั้งสติ ป้าว่าป้าอยู่เมื่อป้าอยู่ป้าก็ต้องฟังกฎระเบียบของที่นี่ที่เขาตั้งไว้
มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยพระสงฆ์พูดอย่างนี้กับตำรวจเยอะเลย
แต่ผมจะเป็นคนบำบัดป้าหาย
ตำรวจแอบมันยิงเขาบอกอย่างนี้เลย
ผมจะเป็นคนบำบัดป้าหายไง
เฮ้ยมึงเป็นใครกูไม่รู้จักเลย
อ้าวเมื่อกี้ป้าว่าป้าอยู่เนี่ยพอบอกว่าไม่ให้คุยกับผู้ชายเริ่มรับไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว อย่ามาแต่งเรื่องนะป่ะ
ไม่ได้แต่งเรื่อง
เดี๋ยวมีตำรวจมาแอบยิงแล้วพระสงฆ์บอก
เดี๋ยวไม่ต้องแต่งเรื่องนี่นะครับ เคสป้ารัตนาเนี่ยเข้ามาบำบัดผู้ชาย ซึ่งกฎระเบียบในการบำบัดผู้ชายเนี่ย เริ่มโกรธเริ่มโกรธแล้วพอรู้ว่าจะไม่ได้คุยกับผู้ชาย
เฮ้ย กูเป็นคนดีนะกูไม่ได้ใจฮี่ฮี่มึงพูดหลังมึงนะพระสงฆ์บอกจะจัดการแล้ว
อ้าวฟังกฎระเบียบที่นี่
กูไม่ฟังมึงหรอก
เอ้ยแม่เพิ่งได้ข้อหนึ่ง
เฮ้
เริ่มเริ่มไม่ฟังแล้วเริ่มไม่ฟังแล้ว
ย เดี๋ยวมากันทุกปริยาแอบยิงเนี่ยพระสงฆ์บอก
ได้แค่ข้อเดียวเริ่มไม่ฟังแล้วหนึ่งนะป้า ห้ามใช้โทรศัพท์คุยไลน์คุยแชทคุยเฟซบุ๊กกับผู้ชายหนึ่ง สอง ห้ามจ้องตาผู้ชาย
เดี๋ยวพี่โนดกูมา
สองห้ามจ้องตาผู้ชาย ฟังนะ
เดี๋ยวมากันโดยบังเอิญ
สาม ห้ามให้ท่าผู้ชาย
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องนะกูเป็นคนดีนะไม่เฮี้ยเฮี้ยอย่างมึงพูดหรอก
ป้าป้า
มากันแล้วถือปืนด้วย
เมื่อป้าอยากจะบำบัดผมก็จัดให้ไง
ไม่ต้องมาจัดให้กูมึงไม่ใช่คนบ้านกู
สามข้อนะ
ชีวิตจริงนะ บันตายพูดกันแล้วเดี๋ยวจะแอบมายิงกันดู เดี๋ยวเหอะ
สี่ สี่ เจอผู้ชายให้หันหลังคุยอย่าคุยต่อหน้าให้หันหลังคุยกัน
ไม่ต้องมาสอนกูกูไม่ได้เป็นอย่างร้ายกาจอย่างปากหมาพูดหรอกนะ
ห้า
จากนินรัตดาวัฒนาอะไร
เฮ้ยเอาเลยเออ
ไอ้แม่ เฮ้ยแต่งเรื่อง
เออ
กูไม่ได้ คนไร้กาจจะมึงพูดเลยนะ
อ่าเมื่อกี้ต้นกี้ไป
บ้านกูเรียบร้อยทุกคนมึงเดี๋ยวเดี๋ยวคนมาแอบยิงมึงโดนอัตโนมัติเลย
ฟังก่อนฟังก่อน
มึงนั่นเนี่ยมึง
ฟังเจ้าของก่อนฟังก่อน
เจ้าของเฮียอะไรล่ะ เดี๋ยวมีตำรวจมาแอบยิงโดย
ฟัง
โดยอัตโนมัติ
ข้อที่ห้า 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 ห้ามแต่งตัวยั่วผู้ชาย
ไม่ต้องมาพูดสอนกูนะชีวิตจริงกูเป็นคนดีอย่างอย่างที่มึงพูดด้วย
อ่ะ เป็นคนอย่างที่ผมพูดอ่ะ
เฮ้ยทุนตีนแน่
เอ้ย
มาแต่งเรื่องอย่างนี้พาบอกว่าจะยิง
เงียบปากก่อนนะ
จะมีคนมายิงมึงโดยอัตโนมัติ
ป้ากฎระเบียบห้าข้อเนี่ยป้าต้องท่องไว้นะ
ไม่ต้องมาสอนกูหรอก
เมื่อป้าอยากเหมือนว่าป้าอยากจะบำบัดโรคติดผู้ชายอ่ะผมก็จัดให้
สอนที่เฮียอย่างนี้พากัน
ไม่
มึงแล้วนี่มีคนมาแอบยิงโดยอัตโนมัติ
ก็ป้าเข้ามาบำบัดผู้ชายที่นี่อ่ะแล้วก็ต้องจัดการให้
กูเรียบร้อย
เงียบเงียบเงียบก่อน
กูไม่ได้เป็นคนมึงนะเนี่ยมีคนมายิงมึง มึงเนอะ
เงียบก่อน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 
กดกูเจ็บเลยนะ
เดี๋ยว
คนบ้านหนุ่ม
เงียบก่อนฟังกฎระเบียบก่อนฟังกฎระเบียบก่อนอย่าดื้อ
มึงนะเนี่ยเขามาแอบยิง
ฟังกฎระเบียบก่อน
กดปากกูเจ็บมากเลย มีมีดกูจะแทงท้องมึงเลย
ฟังกฎระเบียบก่อน
คนอะไรเนี่ยทำกับกู
เพราะเพราะ
ไอ้เฮีย มึงทำโดยอัตโนมัติอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนก็แอบยิง
เนี่ยเห็นไหมพอของขึ้นจะเป็นแบบเนี้ยคนที่มาบำบัดอ่ะปกติก็จะมีบำบัดยาเสพติดบำบัดเหล้าขาวแต่คนนี้บำบัดผู้ชายเห็นผู้ชายแล้วให้ท่าก็ญาติคุณก็ติดต่อมาแบบนี้ครับคุณรัตนาหอเล คุณใช่ชื่อรัตนาหอเลไหมครับ
เฮ้ยกูรู้นะในจิต
เฮ้ยผมถามว่า
เดี๋ยวพระก็จะทำให้คนมาแอบยิงมึงเนี่ย
คุณตอบคำถามที่ผมพูดก่อนดิ
โอ้ยมึงพูดปากอะไร
ไม่ใช่อ้วนคุณ
ช่วยด้วย
เนี่ยเอาเลย
มา
ญาติญาติญาติมาจับเอ่อญาติคุณหน่อยตอนนี้ติดผู้ชายรุนแรงเลย อ่ะคุณฟังผมนะ
เฮ้ยมึงแต่งเรื่อง
เมื่อคุณอยากจะหายอาการเห็นผู้ชายไม่ได้เราก็จัดให้คุณไงครับ
เดี๋ยวโดยบังเอิญเลยตำรวจมาแอบยิงกันเลย
เราบอกก่อนนะครับเคสนี้เขาน่าจะติดแบบรุนแรง พอบอกว่าไม่ให้คุยกับผู้ชายปั๊บเริ่มก้าวร้าว เดี๋ยวก็หายนะครับเป็นกำลังใจให้คุณหมอเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณหมอเป็นกำลังใจให้คุณหญิงคุณรัตนาหอเรนะครับ คุณรัตนาหอเรครับมามาคุณหมอให้แค่แค่กำลังใจมานี่เอามือเอามือ คุณหมอเป็นกำลังใจให้คุณเลิกผู้ชายได้นะครับเราหวังว่าคอร์สของคุณเนี่ยจะเป็น นี่ครับการติดผู้ชายหูมันก็จะแว่วก็จะเริ่มเดี๋ยวก่อนคุณหมออธิบายให้ เอฟ ซี
มึงไม่ใช่คน
เงียบก่อนเนี่ยเงียบก่อนเนี่ย
โอ้ย
เงียบก่อน
เดี๋ยวนะเขาจะมากันโดยบังเอิญยิงปืนน่ะกูไม่ใช่เป็นคนที่เฮี้ยอย่างพูดเลยนะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย
คุณนั่งก่อนนะ
เฮ้ย
คุณนั่งก่อน
หนึ่งน้ำเดี๋ยวพี่โนดมาแล้วนะ
ญาติญาติญาติช่วยช่วยล็อกตัวด่วนญาติช่วยล็อกตัวด่วน
เดี๋ยวมึงเนี่ยมึงเรียกโดยบังเอิญคนเธอมากันน่ะ
ฟังนะครับคุณเอาเอาเอา นางสาวรัตนาคุณหมอขอจับมือหน่อยครับ
ไม่ต้องจับ
ขอจับมือหน่อยครับ
กูไม่รู้ชีวิตจริงของมึงเลยนะ
อ่าคุณหมอขอจับมือหน่อยครับ คุณหมอให้กำลังใจคุณนะครับแล้วก็
เดี๋ยวมึงโดนยิงโดยอัตโนมัตินะ
ไม่คุณหมอเป็นตุ๊ด
คนแถวนี้ก็เพื่อนเพื่อนพี่โนนเขาบอกเขา
ไม่เมื่อกี้เห็น
เขาแอบดูอยู่นะไอ้นี่ทำให้บริสุทธิ์อย่างเงี้ยนะ
เมื่อกี้เห็นไหมฮะพอคุณหมอ
มาแอบทำเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
พอคุณหมอจับมือปั๊บแกเริ่มให้ท่าแล้วคุณหมอเป็นตุ๊ดอย่าให้ท่าตุ๊ดไม่ได้คุณหมอเป็นตุ๊ด
กูจะให้ท่ามึงทำไมแล้วกูจะเอาสกกระเบือ ลอกควยไม่ไป
คุณหมอเป็นตุ๊ดคุณหมอเป็นตุ๊ดอย่าอย่า
เปี้ย เดี๋ยวมากันแล้วนะโดยบังเอิญเลยนะชีวิตจริง
อย่าอย่าคิดอะไรกับคุณหมอนะอ่ะคุณหมอให้กำลังใจนะคะ คุณหมอให้กำลังใจ
ขอให้ตายเร็วเลยไอ้นี่นะขอให้ตายเร็วเลยนะ
เนี่ยเนี่ย คุณหมอให้กำลังใจนะ
เหี้ย มึงนะโดยบังเอิญคนจะมาแอบยิงนะ
คุณหมอ
ทำกับเราอย่างนี้นะ
ฟังครับคุณคุณรัตนาฟังฮะ
ชีวิตจริงพ่อแม่กูก็อยู่นะไม่ใช่อย่างนี้นะ
เมื่อคุณรัต
เดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวคุณคุณรัตนาฟังผมก่อน
เนี่ยพระโดยบังเอิญให้คนมาแอบยิง
คุณฟังผมก่อนดิ
โอ้ย
ฟังผมก่อนดิเงียบแป๊บเดียว
เย้
คุณฟังคุณหมออธิบาย คอร์สของคุณก่อน สำหรับคอร์สนี้นะครับเคสนี้ฮะ ทางทีมงานเราเนี่ย จะทำให้คุณรัตนาเนี่ย เลิกผู้ชายได้แน่นอน เพราะด้วยสามัญสำนึกของคุณรัตนาแล้วเนี่ย เขาก็เป็นคนที่อยากมีผัวอยู่แล้วแต่เมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้วให้ฟังก่อนฟังหมออธิบายก่อนเดี๋ยวหมอจะปล่อย
ปล่อยนะเนี่ยเจ็บเจ็บ มึงนะมึงโดดมึงตายแน่เลย
เงียบปากก่อนหมออธิบายอยู่
อธิบายไปเหอะ
เออเออ
พระรู้ทุกอย่าง
เงียบปากคุณรัตนาเงียบปากก่อนเงียบปากเงียบปากก่อนดิ
พี่โนดมา
ญาติญาติครับช่วยเราหน่อยครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
ญาติ ญาติครับญาติรัตนามาแล้วนะครับ เราจะเห็นหลายเคส มาบำบัดไม่ว่าจะเป็นสุรา ยาเสพติด แต่เคสบำบัดผู้ชายเนี่ยอันนี้คือเป็นเคสตัวอย่างซึ่งเป็นเคสแรกที่ เราเนี่ยยินดีที่จะช่วย จิตอย่าฟุ้งซ่านพยายามนึกถึงหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อาเมนให้นึกถึงตรงนี้พอนะอ่าอย่านึกถึงหน้าผู้ชาย พอนึกถึงหน้าผู้ชายปั๊บคุณรัตนาก็จะเกิดอาการของขึ้น เหมือนว่าเราอยากจะมีผัวจนตัวสั่น
โอ้ยแต่งนี้
เงียบเงียบเงียบปากเงียบปากคุณคุณคุณหมอบอกเฉย
เหอะนะพูดอย่างนี้
คุณคุณหมอบอกเฉยเงียบปากเงียบปากเงียบปาก
โอ้ย
เงียบปาก
มาจับมือจับอะไรเรานี่เจ็บมากเลยนะ
ไม่ ตอนนี้
เดี๋ยวโดยบังเอิญคงจะแอบยิงคุณอะ
ไม่ใช่คุณหมอกำลังให้กำลังใจคุณอยู่
ปล่อยปล่อย
ว่าว่าเงียบเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนว่าคอร์สคุณเนี่ยมันต้องใช้เวลาเยียวยาจิตใจ เนี่ยเห็นผู้ชายคุณอย่าพยักหน้าแบบนี้ไม่ได้
ไม่อะพี่โนด
ไม่คุณจะพยักหน้าแบบนี้ให้ผู้ชายไม่ได้คุณอยู่ที่เนี่ย
เฮ้ยกูไม่พยักหน้าอย่างมึงพูดหรอกนะ
เงียบเงียบปากอย่าอย่าเถียงหมอดิอย่าเถียงหมอดิอย่าเถียง
โอ้ ย เดี๋ยวกูจะถือปืนและแอบ
อย่าเถียงหมอ อย่าเถียงหมอหมอรู้
จิกมึงเลยนะ ดีไม่เหี้ย
หมอรู้ หมอรู้อย่าเถียงหมอหมอรู้
ปล่อยปล่อย
อย่าง่าย คุณ
กูคันจมูกมากเลยเนี่ย
ว่า ไม่ ไม่ใช่หรอก
โอ้ย
นี่แหละคืออาการอยากเจอผู้ชายนี่มันเริ่มต้นพอเราหักดิบไม่เจอผู้ชายปั๊บก็จะเริ่มคันนู่นคันนี่ เหมือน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 เพลงว่าคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคดีไหมคดีไหม คุณนี้เคยได้ยินไหม
เดี๋ยวกูก็จะสวดมากกว่ามึงอีก
อ่าอ่าโอเคนะคุณหมอบอกว่าเคสของคุณเนี่ยน่าจะบำบัดอยู่ที่สามวัน สามวันก็น่าจะหายลืมผู้ชายได้ นะ ผมดีใจกับคุณรัตนานะครับ แค่บอกว่าลืมได้ทำไมคุณต้องแลบลิ้นด้วย
เดี๋ยวมึงก็ตายโดยบังเอิญพระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
อ่ะเอาบอก เอฟ ซี ด้วยเป็นกำลังใจให้รัตนาด้วยบอก เอฟ ซี หน่อย
อืม
บอก เอฟ ซี ก่อน
มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะค่ายนี้ให้ตายเลยนะ
มาเป็นกำลังใจแล้วดิฉันหวังว่า
ดิฉันหวังว่า
ดิฉันเนี่ย ดิฉันเนี่ย
ดิฉันเนี่ยเป็นคนจริงในบ้านนี้
จะ เลิกกับผู้ชายทุกคนได้
กูไม่ได้เฮียอย่างนั้นเลยในชีวิตจริงนะ
อ่าเห็นไหมแสดงว่าอยากมีผัวกันนะ
ไม่อยากมีก็พูดว่ากูไม่อยากมีผัวเลย
อ่าดีมากดีมากบำบัดได้แล้วบำบัดได้แล้ว บำบัดได้แล้ว